ท่านผู้ชมครับวันนี้ประมาณ สิบโมงที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือว่า เอ็น บี ที นะครับนายกรัฐมนตรีก็เป็นประธาน การแถลงผลการดำเนินงานของรัฐบาลในรอบสามเดือนหรือว่าเก้าสิบวันเขาใช้ชื่อว่า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสไทยทำได้จริง พูดถึงปีหกแปดนู่นเลยนะฮะแล้วก็การมอบนโยบายบริหารราชการแผ่นดินของนายกก็มีทั้งครม.หัวหน้าส่วนราชการผู้นำเหล่าทัพ นี่นะฮะก็เข้าร่วมงานร่วมฟังในครั้งนี้นะครับ ก็เริ่มต้นด้วยก็บอกนะครับว่าเก้าสิบวันที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่แถลงนโยบายต่อรัฐสภาจนถึงวันนี้
ค่ะที่กำลังจะ คุยในเรื่องของ ฝุ่นควันไม่ว่าจะเป็นของประเทศเราเองหรือของประเทศเพื่อนบ้าน
เป็นช่วงเวลาของการปรับตัวปรับการทำงาน ทั้งของตัวเองครม.และข้าราชการนะครับ
เรามีนโยบายในการที่ไม่รับซื้อ ของ product การเกษตรที่มาจาก
แล้วก็บอกพูดถึงภาพรวมของ
ประเทศเพื่อนบ้านที่ถูกเผา
ปีหกแปดว่าจะเป็นปีแห่งโอกาสที่จับต้องได้
ทำการเผาไหม้แล้วก็ตั้งกฎ ว่าเราจะไม่รับ
รัฐบาลจะสร้างผลงานที่เป็นรูปธรรม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องลดการเผาไหม้ทั้งประเทศเพื่อนบ้านและประเทศของเราด้วยค่ะ
และสร้างสิ่งที่คนคิดว่าเป็นแค่ความฝัน
เราก็ต้องจริงจังมากขึ้น
ให้เกิดขึ้นจริงให้ได้นะครับ
การไม่ว่าจะเป็นการเผาทั้งข้าวแล้วก็อ้อยนะคะโดยเฉพาะโรงงาน
เดี๋ยวลองฟังในบางช่วงก่อนนะฮะขาดเหลือเดี๋ยวเพิ่มเติมฮะ
น้ำตาลค่ะ เก้าสิบ วันที่ผ่านมาแน่นอนก็เป็นช่วงเวลาของการปรับตัวค่ะ ปรับตัวปรับการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นระหว่างตัวดิฉันเอง คณะรัฐมนตรี แล้วก็เพื่อนข้าราชการทุกท่านค่ะ เริ่มหาแนวทางกันว่า การทำงานแบบไหน ที่เราจะสามารถอำนวยความสะดวกตอบโจทย์ของนโยบายพี่น้องประชาชนได้จริงๆทำให้พี่น้องประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้นได้จริง อันนี้ก็เป็นช่วง เก้าสิบ วันที่ผ่านมาค่ะ การทำงานจะเดินหน้าอย่างมั่นคง เราจะวางรากฐานวางโครงสร้างที่สำคัญไว้ให้กับประเทศไทยในอีกทศวรรษข้างหน้าค่ะ ให้ประเทศไทยของเรามีกิน มีใช้ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี อย่างที่ดิฉันได้เคยกล่าวไว้ค่ะ ประเทศไทยอยู่ภายใต้ของความขัดแย้งในด้านของการเมืองมานานกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ ซึ่งวันนี้เราทุกคนพร้อมที่จะเดินต่อไปข้างหน้า แล้วก็แก้ปัญหาที่เกิดขึ้น รัฐบาลนะคะมีความเชื่อมั่นเป็นอย่างมากค่ะว่า เราจะต้องเติมเงินเข้าไปในระบบ เศรษฐกิจที่ แย่ติดกันมานานหลายปีนะคะ เพราะว่า เงินในระบบเงินในระบบไม่พอนะคะ เราต้องมีการเติมเงินเข้าไป ซึ่งเราก็มีการเติมเงินไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ กับคน สิบสี่ ล้านคนในกลุ่มแรกนะคะ ซึ่งการเติมเงินนี้ทำให้ <coughs> จี ดี พี ไทยนะคะ ในไตรมาสสี่ <coughs> เกิน สามเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ ซึ่งเฟสต่อไปที่เราคุยกันไว้ค่ะ เฟสนี้จะเป็นสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ก็จะประมาณ สี่ ล้านรายด้วยกันค่ะ อันนี้เราก็แบ่งเวลาไว้เรียบร้อยนะคะ ว่าจะสามารถรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทได้นะคะ ไม่เกินตรุษจีนนี้นะคะ ก็เป็นข่าวดีของพี่น้องประชาชนอีกข่าวหนึ่งค่ะ เก้าสิบ วันนี้
เนี่ยนะก็
ของการ
เนื้อหาส่วนมากเนี่ยจะเน้นไปถึงปีหกแปด
ตัวค่ะ ปรับตัว ปรับการทำงาน
นะทั้งทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็น ตัวดิฉันเอง
การแถลงครั้งนี้เป็นการแถลงการดำเนินงานของรัฐบาลในรอบสามเดือน
รัฐมนตรี แล้วก็เพื่อนข้าราชการทุกท่านค่ะ เริ่มหาแนวทางกันว่า
แต่ก็ไปใช้ชื่อว่าสองห้าหกแปดโอกาสไทยทำได้จริง
การทำงานแบบไหน ที่เราจะสามารถอำนวยความสะดวก
แล้วก็แต่เริ่มต้นจั่วหัวมาก็บอกก่อนเลยเก้าสิบวันที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นช่วงของการปรับตัว
นโยบายพี่น้องประชาชนได้จริงๆ ทำให้พี่น้องประชาชน
ปรับการทำงานตัวเองก็ต้องปรับ
มีชีวิตที่ดีขึ้นได้จริง
นะรัฐบาลก็ต้องปรับ
อันนี้ก็เป็นช่วงเก้าสิบวันที่ผ่านมาค่ะการทำงานจะเดินหน้าอย่างมั่นคง
เพื่อนข้าราชการทุกคนก็ต้องปรับอะไรของเขาก็ว่าไป แล้วก็พูดถึงปีหกแปดนะครับ
เราจะวางรากฐานวางโครงสร้างที่สำคัญ
ก็แต่ละหัวข้อสรุปดังนี้นะฮะ
ให้กับประเทศไทย ใน
พูดถึงปัญหาแรก
ข้างหน้าค่ะ
ปัญหาแรกสถานการณ์อุทกภัยภัยแล้งดินโคลนถล่ม
ให้ประเทศไทยของเรา กินมีใช้
ซึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรัฐบาลจ่ายเงินเยียวยาอย่างรวดเร็ว
มีกิน ที่ดิฉันได้เคยกล่าวไว้ค่ะ
แล้วก็บอกว่าปัญหานี้ไม่เคยถูกแก้ไขปัญหาอย่างบูรณาการ
ภายใต้ของความ แย้งในเรื่องของการเมืองมานานกว่า
สิ่งที่ต้องแก้ไขอย่างแรกคือการเปลี่ยนวิธีคิด
นี้เราทุกคนพร้อม
ทำให้น้ำมีทางออก
หน้า
สามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วมได้
รัฐบาลนะคะ
และช่วงของน้ำแล้งต้องบริหารจัดการให้เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค
เชื่อมั่นอย่างมากค่ะว่า เราจะต้องเติมเงินเข้าไปในระบบ
รวมไปถึงการเจรจากับประเทศเพื่อนบ้าน
ที่ ถล่ม
นะฮะ
ที่
ปัญหาต่อมา
แล้วมันก็จะมีน้ำท่วม
ฝุ่นพี เอ็ม สองจุดห้า
ลำบาก
ต้องมีการตั้งเค
ปีนี้ก็มีดินโคลน
พี ไอ ให้มีตัวเลขฝุ่นน้อยลงด้วยการลดการเผา
ได้ ความช่วยเหลือ คนเดือดร้อนน้ำท่วมเป็นเรื่องปกติค่ะ
นะฮะ ปัญหายาเสพติด
แต่เมื่อได้ไปเห็น
ที่เคยลดน้อยลงไปช่วงหนึ่งแต่ตอนนี้กลับมาไปมีเป็นจำนวนมาก
และน้ำ ต่อไปจากนี้ก็ต้องมีทางออก ที่สามารถลดปัญหาน้ำท่วม
ทำให้ลูกหลานอนาคตของชาติไม่ปลอดภัย
เรื่องของฝุ่น ห้า
รัฐบาลยืนยันว่าจะเอาจริงเอาจังในเรื่องนี้
ทำให้ต้องมี น้อยลงทุกปี
นะขอให้ประชาชนได้ช่วยกันตรวจสอบ
นะคะคือทุกปี
นะฮะ
เกิดฝุ่น
แล้วก็เรื่องของการทำลายทุนผูกขาด
ให้ ซึ่งการควบคุม
ไม่ว่าจะภาครัฐหรือเอกชนเพราะการผูกขาดทุกชนิดทำให้ประชาชน
ว่า มีนะคะเพราะว่าจะให้หมดไปเลยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาอีกนานค่ะ
ยากจนลง นะฮะ เรื่องของพลังงานไม่ว่าจะเป็นค่าไฟค่าก๊าซ
ลด
ค่าพลังงานปีหน้าต้องลดลงอย่างแน่นอน
ฝุ่นควันเองก็
นะฮะ เรื่องของสุราชุมชนจะเปิดพื้นที่ให้ประชาชน
เช่นกันค่ะ มาอย่างมากมาย
ได้สร้างสรรค์สร้างธุรกิจของตัวเอง
ยาเสพติดกลับมาระบาดในประเทศไทยค่ะ
ปัญหาธุรกิจนอกระบบต้องนำกลับเข้าสู่ในระบบให้ได้
ให้พ่อแม่หลายคนสูญเสีย สอง สังเกตด้วยค่ะ
เข้าสู่ระบบภาษี
ทั้งประเทศนะคะมีแหล่งในบ้าน
นะ สิ่งที่อยู่ใต้ดินเอาขึ้นมาอยู่บนดินให้ได้
มากมายนะคะ ถ้ารัฐบาลไม่พึ่งความช่วยเหลือประชาชน
เรื่องของการลงทุนธุรกิจแห่งอนาคต
ว่าจะเป็นจากภาครัฐ หรือภาคเอกชนนะคะ
รัฐบาลมีเป้าหมายต้องการให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลาง
ทุนให้พี่น้องประชาชนค่ะ
ด้านเทคโนโลยีเอ ไอ
การผูกขาดทำให้
ทำให้ชาวต่างชาติเห็นว่าไทยมีความพร้อมนะฮะ
ประชาชน นะคะไม่ได้
เรื่องของครัวไทยสู่ครัว
ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นเรื่องของข้าว
โลก โลจิสติกซอฟต์พาวเวอร์
ซึ่ง ใน
เป็นสิ่งที่
กฎหมายควบคุมตั้งแต่
รัฐบาลยังต้องดำเนินการต่อ
เวทีที่จะทำให้ เอส เอ็มอีได้กลับมาเกิดขึ้นข่าวค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ แล้วก็ทุกนโยบายที่เกิดขึ้นหลังจากนี้
ถูกคิดราคาบวกอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ปีหกแปดจะเป็นนโยบายที่เคย
เรื่องของ
ใช้ในอดีต
ที่ที่ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆ
แล้วกลับเอามาใช้ใหม่
ก็ก็ยังกลายเป็น
นะก็คือนโยบายหนึ่งอำเภอหนึ่งทุน
ของประชาชนอยู่ดี แต่ว่า
สนับสนุนการศึกษาสร้างโอกาสการศึกษาที่เท่าเทียมโครงการนี้จะใช้เงินจากกองสลาก
เยอะมากมายนะคะทำให้จำกัด ความครีเอทีฟตรงนี้จำกัด
สนับสนุนเด็กไทยในระดับปริญญาตรีทั้งในประเทศและต่างประเทศสนับสนุนให้เด็กไทยไป
ข้อมูลเล็กๆน้อยๆค่ะ ตลาด
summer camp นี่นะฮะมีโครงการ เอส เอ็ม แอล ที่ต้องการกระจายอำนาจสู่ชุมชนมีนโยบายให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำแล้วก็อีกอันหนึ่ง อีกนโยบายหนึ่งนะพอจะเห็นภาพก็คือจะสร้างบ้านเพื่อคนไทยจะใช้พื้นที่ของรัฐที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์มีทำเลที่ดีเดินทางสะดวกใกล้ ใกล้กับรถไฟฟ้านะครับอยู่ใกล้ตัวเมืองใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆใช้พื้นที่การรถไฟในประเทศสร้างคอนโดมิเนียมเริ่มต้นที่ห้องสามสิบตารางเมตรมีเฟอร์นิเจอร์ดีๆแล้วก็ที่สำคัญจะไม่มีการจ่ายเงินดาวน์แต่จะเป็นการจ่ายระบบค่าเช่าเดือนหนึ่งก็ประมาณ สี่พัน บาทผ่อนยาวไม่เกินสามสิบปีมีสิทธิ์อยู่ได้เก้าสิบเก้าปี นี่นะฮะ
อืม
อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็พูดถึง ดิจิตอลวอลเล็ตก็พูดถึงที่ให้ไปแล้วในกลุ่มผู้สูงอายุหกสิบปีนะครับแล้วก็เฟสแล้วก็อีกชุดหนึ่งอีก สี่แสน คนก็จะจ่ายภายในตรุษจีนปีหกแปดในรูปแบบของเงินสดแล้วก็เฟสที่สามเกิดขึ้นแน่นอนในปีหกแปดนะครับ แต่ว่าจะไม่ให้เป็นเงินสด
คุยในเรื่องของ
นะครับจะเป็นดิจิตอลวอลเล็ต
ฝุ่นควันไม่ว่าจะเป็นของประเทศเราเอง
แต่ไม่ได้บอกนะฮะว่าไอ้เฟสที่สามที่ให้เป็นดิจิตอลวอลเล็ตนั้น
บ้าน เรามีนโยบายการที่รับซื้อ
จะให้เมื่อไหร่
ของ
เออ
อ่า
การเกษตรที่มาจาก
อืม
นี่นะฮะ
ประเทศ
นี่สรุป
ก็จะให้เงินสดอีกครั้งหนึ่งก่อนตรุษจีนนี้นะฮะ
ทางการบอกว่าก็ตั้งกฎ
ให้สำหรับคนอายุหกสิบ
ว่าจะไม่รับเพราะ
ใช่
นะครับอีกประมาณสี่ล้านคนนะฮะ
ฉะนั้นเนี่ย เผาไหม้ทั้งประเทศเพื่อนบ้านและประเทศ
นี่ครับอันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วก็นึกแล้วว่าเธอต้องพูด
ต้องจริงจังมากขึ้นกับการ
นะครับ อันนี้ก็สรุปแล้ววันนี้ก็พูดถึงผลงานรัฐบาลนิดหน่อย
โดยเฉพาะโรงงาน
นิดหน่อย
ต่าง
แล้วก็พูดในสิ่งที่จะทำอันนี้เป็นนโยบายนะฮะมันเป็นเรื่องของการ
หรือภาคเอกชน บอกว่าเป็นทีมเดียวกัน
แถลงผลงานรัฐบาลแล้วก็มอบนโยบายการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ
แล้วก็แน่นอน
จากนายกไปถึงหัวหน้าส่วนราชการต่างๆวันนี้พอ
หมายของรัฐบาลเอง คืนสภาพอากาศ ประชาชน
แถลงจบไปสักพักนะครับฝ่ายค้านอย่างคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิแล้วก็คุณ
สุขภาพที่ดีให้กับ ค่ะเรื่องนี้ก็ขอ ท่าน มาเปิดอีกครั้งนะ
ไหมสิริกัญญาก็ออกมา
เพื่อติดตามเรื่องนี้
ไทยไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหา
วิพากษ์วิจารณ์ คุณสิริกัญญาบอกว่า
ถ้าเราไม่พูดถึงปัญหาชายแดน
นะครับ รัฐบาลจัดแถลงผลงานช่วง เก้าสิบ
ประเทศเพื่อนบ้าน
วัน นะครับ
ซึ่งวันนี้
ทำให้ประชาชนคาดหวังว่านี่จะเป็นการแถลงผลงานของรัฐบาลแต่กลับมี
สงครามการค้าโลก
สองเรื่อง
จริงๆแล้วมีบางตัว
เรื่องแรก รัฐบาลนี้ไม่ได้เพิ่งมาเก้าสิบ
เป็นโครงการ
วัน
ได้นะคะ
แต่ดำเนินการบริหารราชการแผ่นดินมาแล้วหนึ่งปีสี่เดือน
ถัดไป ที่เรา
อืม
ดังนั้นการจะบอกว่ามาแถลงผลงานรัฐบาล
จะพูด
เก้าสิบ วันเป็นเพียงแค่การแถลงนโยบายของนายกคนใหม่ใช่หรือไม่
โดยที่ ลักษณะจะเหมือน แถลงนโยบาย
เพราะรัฐมนตรีมีแต่หน้าเดิมๆทั้งนั้น
คือเป็นการ
จึงต้องเป็นการแถลงนโยบายที่ผ่านมาหนึ่งปี
จากตอนแถลงนโยบาย
ไม่ใช่เก้าสิบวัน
เอ่อ
ข้อที่สอง
เพิ่มขึ้นมาอีก
แม้จะใช้ชื่องานว่าแถลงนโยบาย เก้าสิบ วันแต่สิ่งที่ได้ยินจากนายกคือการแถลงฝากงานรัฐมนตรีที่ไปร่วมงานรวมทั้งสิ้นสิบเอ็ดครั้งนี่นับด้วยนะฮะ
เข้า ไม่ได้ลง อะไรเลยนะคะ เรื่องที่พูด คิดครบทั้งระบบ
มีการฝากงาน สิบเอ็ดครั้ง
ปัญหาที่เรา
โดยไม่ได้สรุปผลงานที่เคยผ่านมาว่า
การ
มีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นอย่างไรบ้าง
ลด
ยอมรับว่ารัฐบาลนี้
แม้
ไม่ใช่ไม่มีผลงานนะแต่กลับไม่มีการออกมาพูดเรื่องผลงานอย่างจริงจัง
เรา ความที่จะสนับสนุนนะคะ
แต่คนที่
การทลาย
วิพากษ์เรื่องนี้อย่าง
นะคะ โครงสร้างที่
เยอะละเอียดก็คือ
คนไทย
คุณสมชัยศรีสุทธิยากรโพสต์
ไฟ
เฟซบุ๊ก
แต่ว่าปัญหาก็อย่างที่บอก
นะครับ หนึ่งชั่วโมงของนายก โปรยไว้ว่าจะเป็นการแถลงผลงานและมอบนโยบายให้หัวหน้าส่วนราชการจึงไม่ตรงปกอย่างยิ่งยิ่งบุคลิกในช่วงต้นที่แฝงความไม่มั่นใจสายตาต้องเหลือบดูบทในจอมอนิเตอร์ข้างหน้าอย่างไม่เป็นธรรมชาติยิ่งนึกถึงนักศึกษาปริญญาโท นี่ฮะที่ต้องมานำเสนองานวิจัยที่ตัวเองไม่เชี่ยวชาญหรือไม่รู้จริงครึ่งหลังเนี่ยยังค่อยดูผ่อนคลายมากขึ้น เมื่อพูดถึงฝันในปีหกแปดว่าจะเกิดอะไรกับคนไทยแต่สาระก็ยังดูจูงใจและสร้างความเชื่อมั่นไม่ได้เงินหมื่นเฟสสามบอกว่าได้แน่ในปีหกแปดแต่ไม่บอกจำนวนคนและกำหนดการที่แน่ชัดบ้านเพื่อคนไทยฟังไปฟังมาก็เป็นการสร้างคอนโดให้เช่าเพื่อคนกรุงตามแนวรถไฟฟ้านะครับและปีหน้าได้เห็นแบบห้องตัวอย่างนะครับอันเนี้ย อันนี้ถ้าเป็นผลงานรัฐบาลนะสำหรับคนในกรุงเทพเท่านั้นนะ
อืม
แนวรถไฟฟ้านะ
อืม
พี่น้องต่างจังหวัดอีกหลายสิบล้านไม่เกี่ยวเลยนะฮะอันหนึ่งอำเภอหนึ่งทุนการศึกษา มีที่ฟื้นขึ้นมาใหม่ก็เอาไปผูกกับสลากกินแบ่งและการนำธุรกิจใต้ดินขึ้นมาบนดินจนทำให้อดรู้สึกไม่ได้ว่า อยากทำหวยบนดินคาสิโนหรืออยากให้ทุนมากกว่ากันนะครับค่าไฟต้องถูกลงแต่ก็ไม่บอกว่าถูกลงเท่าไหร่อย่าให้เหมือนที่ว่าถูกลงหกสตางค์เป็นของขวัญปีใหม่กันแล้วกันที่เป็นรูปธรรม และก็ทำให้พยักหน้ารับโดยไม่แน่ใจว่าจะทำได้จริงหรือก็คือรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายทุกสายในปีหน้าที่ไม่ได้พูดเลยคือค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยบาท แก้รัฐธรรมนูญไปถึงไหนจะจัดการกับทุจริตคอร์รัปชันอย่างไร เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ จะเดินหน้าต่อหรือไม่จะแก้ไขปัญหาภาคใต้และชายแดนประเทศเพื่อนบ้านอย่างไรนะครับนี่ฮะดูหนังตัวอย่างที่โปรยและสร้างความคาดหวังแต่พอเสียตังมาดูหนังฉายจริงแบบนี้ถ้าเป็นเอ่อเว็บมะเขือ ให้มะเขือเน่านะไม่ให้รางวัลอะไรนะ หลายอย่างที่ไม่ได้พูดถึงนะครับไม่เอาเป็นผลงานเลยแหละฮะค่าแรงสี่ร้อยบาทแสดงว่าไม่มีแน่ๆ
บาท
นะครับ
อืม
ตอนกี่
แล้วก็แก้รัฐธรรมนูญ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่นะครับ
แล้วนะคะสีแดงสีม่วงไม่ทราบกี่โมง
นี่อันนี้
ผ่านมาแล้ว
อันนี้คุณสมชัยชำแหละเลยนะท่านผู้ชมฮะ
อ่า
การทำเรื่อง
นี่เห็นไหม
รถไฟฟ้า ยี่สิบ
ก็แสดงถึงความไม่มั่นใจ
นั่นก็คืออยากให้ประชาชนคนไทย
การ การพูดมันไม่เป็นธรรมชาติ
เข้าถึง
เดี๋ยวเหลือบดูเดี๋ยวเหลือบดูนะฮะ
ไม่ใช่ว่าทำมา
แล้วก็ดูเกรงนะฮะ
เป็นการที่ว่า
ดูเกรงเลยแหละ
เข้าไม่ถึงกลายเป็นเพิ่มรายจ่าย
นะครับ ที่เกรงแบบนี้เพราะว่า
ให้กับประชาชนเราต้องการลดรายจ่ายให้กับประชาชนค่ะอีกหน่อยเวลาไป
จริงๆเนี่ยนะฮะ คือ ถ้า
เงิน ยี่สิบบาทในกระเป๋าก็สามารถขึ้นรถไฟฟ้าได้เลย
นายกแถลงนะ และไม่เชิญคนมาเยอะจะดีกว่า
นะคะแล้วถ้ามากกว่า ยี่สิบบาทนั้นก็
พอ
อืม
ถือว่าเป็นรถไฟฟ้า
ไปเชิญคนมาหลายร้อยคนเนี่ย
ในกระเป๋าของประชาชนเรียบร้อย
มันเกรง
มันเกรงนะ
แล้วเพราะฉะนั้นก็
อืม
ใช่ไหมฮะ
ยี่สิบบาท
อืม
พูดคนเดียวในห้องส่งกันดีกว่าหรือมีก็
แน่นอน
อืม
นิดหน่อยทีมงานสิบยี่สิบ
หน้า
อืม
สองพันห้า
แต่
อืม
ร้อย
นี่เชิญมาหมดเลยผู้ว่าเอ่ยอะไรเอ่ยใช่ไหม
ท่านรองนายยก
อืม
มันก็เลยดูแบบโอ้โห
นะคะอันนี้ไม่ทราบจอเห็นหรือเปล่าก็
แล้วพูดคนเดียวอ่ะ
ในปีหน้านี้นะคะ
ใช่ไหมพูดคนเดียวอ่ะ
อืม
ตลอดสายค่ะ
บรรยากาศการพูดคนเดียวนะ
เรื่องของรถไฟฟ้าเรื่องดิจิทัล
เออ ไม่ได้มีไม่ได้มีการพูดคุยมันไม่รีแลกซ์
รัฐบาลนะคะมีความเชื่อมั่น
ใช่
คือทำให้บรรยากาศมันเกร็งมากกว่า
ว่า เราจะต้องเติมเงินเข้าไปในระบบ
นะ
ให้น้ำหนักกับ
เศรษฐกิจ ที่แย่
ผลงานเก้าสิบวันน้อย
มานานหลายปีนะคะเพราะว่า
ใช่
เงินในระบบเงินในระบบไม่พอ
แต่ไปพูดถึง อนาคตซะเยอะ
ใช่
มันก็ไม่ต่างอะไรการขายฝันนะ
ต้องมีการเติมเงินเข้าไป
อืม
เพราะว่ามันมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าจะทำได้หรือทำไม่ได้
การเติมเงินไปแล้วหนึ่งครั้ง นะคะ
ถูกไหมฮะบอกแต่เพียงว่าจะ
ใช่ใช่
ล้าน
ทำอะไรบ้างหนึ่งสองสาม
ในกลุ่มแรกนะคะ ซึ่งการเติมเงินนี้
นี่นะฮะ
แล้วค่าแรงสี่ร้อยบาทท่านผู้ชมฮะ
ไทยนะคะ
สงสัยจบฮะ
ไตรมาสสี่
ไม่ทันปีใหม่แน่
อืม
นะครับวันนี้ คุณบุญบุญสงฆ์นะทัพชัยยุทธนะครับปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการค่าจ้างบอร์ดค่าจ้างครับ ชุดที่ยี่สิบสองนะครับ
เรื่อง เรื่องแรกก็คือรับทราบ
วันนี้มีการประชุมกันมีการพิจารณารับทราบ
แทน
ในหลายๆเรื่อง
ท่านนะครับ
นะครับ แล้วก็นักข่าวก็ออกมาถามนะครับว่าโอกาสในการปรับค่าจ้างจะเป็นลักษณะเท่ากันทั่วประเทศหรือเฉพาะบางพื้นที่ท่านปลัด
เรื่องที่สองก็ เรื่องที่ ในเรื่องขั้นตอน การ ข้อ
บอกว่าดูตามภาวะเศรษฐกิจของแต่ละพื้นที่นำความเห็นหรือข้อยุติของที่ประชุมคณะกรรมการค่าจ้างเป็นหลัก
จ้างครับ เรื่องที่สาม เรื่องพิจารณา
ถามว่า
เข้าใจว่า
ค่าจ้างขั้นต่ำสี่ร้อยบาทต่อวัน
พิจารณา นี้คณะกรรมการ
นะ จะไม่เป็นตัวตั้งอะไรแล้วใช่ไหมนะครับ
สรุปอย่างไรบ้างอยากกราบเรียน
ท่านบอกว่าเอ่อไม่มีธงตัวเลขสี่ร้อยบาทสามร้อยบาทสองร้อยหรือเท่าไหร่ไม่มีอยู่ที่ความเห็นของคณะกรรมการค่าจ้าง
เสนอเข้า
และสภาพพื้นที่สภาพเศรษฐกิจข้อเท็จจริงค่าครองชีพในแต่ละพื้นที่จังหวัดนั้นนะครับจบเลยฮะ
เพราะนั้น
ฉะนั้นที่บอกว่าสี่ร้อยบาทเมื่อวานนี้รัฐมนตรีพิพัฒน์เพิ่งจะพูดนะ
ดูตามภาวะ
บอกมั่นใจว่าจะได้เป็นของขวัญวันปีใหม่แต่วันนี้ท่านปลัดบอก
โดย นำ
คือ
ข้อพิจารณา
ไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องตัวเลขเลยฮะท่านผู้ชมฮะ
คณะกรรมการค่าจ้างเป็นเข้าใจว่าทุกท่านอยากทราบว่าเรื่องพิจารณาวันนี้คณะกรรมการค่าจ้างมีความเห็นตกผลึกข้อสรุปอย่างไรบ้างอยากกราบเรียนอย่างนี้ครับเนื่องเนื่องจากว่าตัวเลขมันมากมากมาก มันมีหลายหลายหน่วยที่เสนอเข้ามาหลายจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดแห่งเพราะนั้นการที่จะทำเอกสารให้สมบูรณ์ มันก็เลยเป็นที่มาว่าเราทุกคน นั่งคุยกันแล้วว่าเราขอ ไปประชุมอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.เนื่องจากว่าข้อมูลเยอะมากก็ทุกคนจะได้ไปนั่งศึกษากันนะครับสาเหตุที่ไม่สามารถนำมาพิจารณาได้เสร็จภายในวันนี้เนื่องจากว่าข้อมูลมันมีมากเพราะนั้นกรรมการทุกคนก็เลยขออนุญาตที่จะไปดูร่วมกันก่อนอีกทีหนึ่งครับผม
ยี่สิบสามนี้จะเคาะเลยไหมคะ
ไม่เคาะครับประชุมครับเรามองร่วมกันว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเพื่อประโยชน์ของพี่น้องแรงงานเพื่อประโยชน์ของนายจ้างเราดูทั้งสองฝ่ายการอยู่ได้ของผู้ประกอบการหรือนายจ้างการอยู่ได้ของลูกจ้างหรือผู้ทำงานนะครับเพราะนั้น ก็กราบเรียนว่าเราพยายามทำทุกวิธีทางเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนทุกคนครับ
นี่ครับท่านปลัดบอกนะฮะ
ทราบ
นักข่าวถามว่า ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้วันจันทร์นี่นะฮะ
ค่าจ้าง
จะเคาะค่าแรงขั้นต่ำเลยไหมไม่เคาะครับไม่เคาะแค่ประชุม
มี สรุป
อืมอืม
นะฮะถามอีกครั้งว่า
กราบเรียน จากว่า
เท่าที่ดูข้อมูลเบื้องต้นต้องปรับค่าแรง สี่ร้อย บาทเท่ากัน
มีหลาย
ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดหรือไม่
ที่ หลายจัง
ท่านปลัดบุญสงฆ์ บอกว่าเป็นไปไม่ได้
สารได้สมบูรณ์
เราต้องดูตามความจำเป็นความเหมาะสม จี ดี พี ค่าครองชีพของแต่ละพื้นที่นะครับขึ้นไม่เท่ากันนะครับนี่ฮะ
ทุกคน คุยกันว่า เรา ไปประชุมอีกครั้งหนึ่ง
จบแล้วฮะ
วันที่ ยี่สิบสาม
เรื่อง สี่ร้อย บาทเท่ากันทั่วประเทศจบ
สิบเจ็ด เวลาสาม
นะ ท่านบอกเองฮะ
เนื่องจากว่า
เป็นไปไม่ได้
เยอะมาก
อืม
เป็นไปไม่ได้อ่ะทีนี้ฟัง
สากัน
ตัวแทนนายจ้างบ้างนะท่านผู้ชมฮะแล้วก็ลูกจ้างนะฮะ
ที่ มาพิจารณาได้
ทุกๆปีเนี่ย ทางฝ่ายนายจ้างก็ยินดีที่ให้ปรับอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าให้มันเป็นไปตามครรลองเท่านั้นเองนะครับเช่นปรับตามรอบของของคนที่จะเป็นเช่นหนึ่งมกรานะครับนะฮะนะผมไม่เคยคัดค้านนะฮะว่าไม่ให้ปรับแต่ปรับเท่าไหร่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเพราะว่าอยู่ที่ตัวเลขอยู่ที่สภาวะในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดนะครับแล้วก็รวมถึงกรุงเทพปริมณฑลด้วยครับ
จากวันนี้ตัวเลขต่างๆที่ที่เราได้พิจารณาจากคณะอนุกรรมการจังหวัดที่นำเสนอมาแล้วก็คณะอนุกรรมการกลั่นกรอง พิจารณาแล้วนะครับมันเป็นข้อมูลที่ ตั้งแต่เดือนกรกฎามานะครับเพราะว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันก็มี ความเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจทางด้านการเงินหลายๆอย่างที่เป็นองค์องค์องค์คาพยพที่เราจะต้องไปพิจารณาใหม่ เพราะฉะนั้นทางฝ่ายลูกจ้างฝ่ายนายจ้างเองเห็นว่าเราควรจะเอาตัวเลขที่ที่มีอยู่เนี่ยมาพิจารณากันอีกรอบหนึ่งเพื่อความรอบคอบอีกทีหนึ่งไหมท่านประธานเห็นด้วยก็เป็นวันที่ยี่สิบสามที่เราจะมาคุยกันใหม่อีกทีหนึ่งอาจจะเป็นตัวเลขเดิมหรืออาจจะมีการปรับลดปรับเพิ่มอะไรเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกที
นี่ครับทั้งฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้างนะครับ
ทุกๆปีเนี่ย ทางฝ่ายนายจ้างก็ยินดีที่ให้ปรับอยู่แล้วนะครับ
ยี่สิบสามธันวาคมนี้ก็ คงจะไปฝากอะไรไม่ได้เลยแหละฮะเพราะว่ามันมันเป็นไปไม่ได้นะฮะ
เพียงแต่ว่าให้มันเป็นไปตามครรลองเท่านั้นเอง นะครับเช่นปรับตามรอบของ
ที่จะให้สี่ร้อยบาทเท่ากันทุกๆจังหวัดนะครับ
ของคนที่จะเป็นเช่นหนึ่งมกรานะครับนะฮะ
ครับ
นี่
นะผมไม่เคยคัดค้านนะฮะว่าไม่ให้
ท่านผู้ชมครับเมื่อ
ปรับเท่าไหร่ก็
วานนี้ที่ทักษิณไปให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับพรบกลาโหมแล้วก็ไปให้สัมภาษณ์ ในประเด็นที่คุณอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยแสดงความเห็นก่อนหน้านี้ว่าไม่เห็นด้วย
อืม
เดี๋ยวนะฮะถ้าจะถ้าจะป้องกันการรัฐประหารอะไรจริงๆนั้นมันต้องแก้ที่ตัวของนักการเมืองประมาณนี้นะครับเมื่อวานนี้ทักษิณก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็เหมือนไปแขวะคุณอนุทินว่า เอ่อหล่อเร็วเกินไป เหมือนกับพูดแล้วเอาหล่อเร็วเกินไปนี่นะฮะวันนี้นักข่าวก็เลยสอบถามเรื่องนี้กับคุณอนุทินกับกรณีที่ทักษิณพูดนะครับ คุณอนุทินบอกนะครับว่า เอ่อก็พูดแบบที่เล่นจริงๆก่อนยังไม่เคยมีใครบอกว่าผมหล่อเลยผมแค่เป็นคนดีเฉยๆยังไม่หล่อเลยนะฮะอย่าลองฟังดูนะที่ตอบเกี่ยวกับประเด็นนี้ดูนะฮะ
ใครผิดว่าไม่ใช่ผมละเพราะว่ายังไม่เคยมีใครบอกผมหล่อผมแค่ดูดีเฉยๆ อืม
ท่านอนุทินกับภูมิใจไทยรีบหล่อเร็วไปหน่อยเพราะว่ายังไม่ใช่มติพรรคในเรื่องของพรบกลา
มันยังไม่หล่อเลยเนี่ยทำ อะไรนะเขาเรียกว่านะ
คุณทักษิณเหมือนเหมือนแบบ
ไฮฟู่อยู่อะยังไม่หล่ออะไรยังไม่หล่อหล่อช้าไปหน่อยด้วยซ้ำ
เหมือนคุณทักษิณบอกว่าพรรค
เออ เนี่ย
เหมือน
ไปทำไอ้นั่นมายังไม่ยังไม่ออกเลย
แสดงว่ายืนยันว่าไม่ได้รีบหล่อใช่ไหมคะท่าน
ไม่ไม่เคยคิดจะหล่อ นะครับเอาดูดีจีบสาวได้พอแล้วเรามีจุดยืนแต่ละพรรคมีจุดยืนของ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 พรรคนะครับแล้วก็ อย่างที่เรียนที่ที่ผมทราบมาเนี่ยมันไม่ใช่มติพรรคใช่ไหมกรณีในเรื่องของ ไอ้พรบกลาโหมเนี่ยไม่ไม่ใช่มติของของพรรคเพื่อไทยอันนี้ผมก็ทราบอยู่แล้วไม่ใช่มติของรัฐบาลไม่ใช่กฎหมายของรัฐบาลไม่ใช่กฎหมายของของพรรคเพื่อไทยเป็นกฎหมายที่ที่สสท่านหนึ่งเสนอขึ้นมามันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับพรรค นะครับและและสิ่งที่ที่ผมได้ได้ได้พูดไปว่าเออพรรคภูมิใจไทยเราก็เราไม่เห็นด้วยกับการปฏิวัติอันนี้ต้องชัดเจนนะ ไม่เห็นด้วยกับการปฏิวัติแน่นอนใครก็ปฏิวัติไม่ได้แล้วก็ ไอ้ กฎหมายห้ามเรื่องการปฏิวัติเนี่ยมันก็อยู่ในรัฐธรรมนูญไปดูเนี่ยมาตราสี่สิบสามมาตราหนึ่งร้อยสิบสาม ถัดจากหนึ่งร้อยสิบสองเป็นมาตราเดียวก็หนึ่งร้อยสิบสามแล้วไปดูเนี่ยมีทั้งบทลงโทษมีทั้งการห้ามนะครับ ทั้งแยกดินแดนทั้ง ยกดินแดนทั้ง ล้มล้างรัฐธรรมนูญมันมันเขียนไว้ชัดเจน จนไม่ต้องไปไปไปแตะอะไรอีกแล้วไม่ใช่ผมละ
นักข่าวถามต่อว่า
ยังไม่เคย ผมหล่อ
ที่ประยุทธ์สิริพานิชเอาร่างนี้กลับมาแก้เพื่อเสนอใหม่ควรจะต้องพูดคุยในพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่คุณอนุทินบอกนะครับว่าเพราะเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
ทำ
เราควรจะมาพูดคุยกันก่อน
อะไรนะเขาเรียกว่า
ย้ำว่าเป็นสสที่ยื่นเสนอมาผมไม่มีความจำเป็นต้องไปอ่านในรายละเอียดเราดูแค่หลักการ
รอช้า
หากเป็นแบบนี้ก็ไม่เห็นด้วยถ้าพูดในนามของภูมิใจไทยไม่ได้พูดในนามของพรรคร่วมรัฐบาลว่าภูมิใจไทยไม่เห็นด้วยในเรื่องนี้เพราะมีอยู่แล้วไม่ต้องไปแตะ เพราะเราต้องทำอย่าให้มีการเกิดรัฐประหารผมพูดชัดเจนไม่ได้ชิงหล่ออะไรพูดตามเนื้อผ้าพูดตามเจตนารมณ์ของพรรคภูมิใจไทยนะฮะนักข่าวก็ยังถามต่อว่าเหมือนว่าทักษิณเนี่ยพูดเหมือนตำหนิคุณอนุทินว่าควรคุยกันก่อนก่อนที่จะไปมีท่าทีคัดค้านคุณอนุทินก็บอกนะครับว่าเราเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
ไม่ใช่ผมละ
ไม่ใช่พรรคแกนนำ
ยังไม่เคย
หากพรรคแกนนำต้องการอะไร
ดีเฉย
ก็ต้องหารือกันคุยกันในส่วนของภูมิใจไทยยินดีให้ความร่วมมือทุกเรื่องไม่มีเรื่องไหนที่ไม่ให้ความร่วมมือ
ยังไม่หล่อเลยเนี่ย
ส่วนที่ทักษิณออกมาพูดจะทำให้กลบบารมีของนายกหรือไม่คุณอนุทินก็ตอบนะครับว่าเวลา เวลาที่ผมเคารพ
ช้าไปหน่อยด้วยซ้ำ
นะเคารพนับถือใครผมจะไม่วิพากษ์วิจารณ์
ทำไม่ได้
ถ้ามีอะไรไม่ถูกต้องผมจะเข้าไปชี้แจงนะฮะไม่มีวันที่ผมจะไปต่อล้อต่อเถียงหรือโต้แย้งกับนายทักษิณ
นะครับเอา
เพราะเป็นผู้ที่มีพระคุณกับผมมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีคงไม่ต้องถามอะไรต่อในเรื่องนี้นะ ถามต่อว่าที่มีวลีว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำภูมิใจไทยเบรกนะมันมีวลีนี้คุณอนุทินบอกว่ามันไม่ใช่นะภูมิใจไทยหนุนถ้าเป็นประโยชน์กับประเทศชาติประชาชน
พรรคนะครับแล้ว
ไม่เห็นเรื่องไหนเบรกเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ที่ผม
Entertainment Complex แก้รัฐธรรมนูญคาสิโนถูกกฎหมายนะครับ
ใช่ไหม พรบ
ไม่ได้บอกว่าไม่เห็นด้วยแล้วก็ย้อนถามกลับว่า
กลาโหมเนี่ย ของพรรค
นักข่าวไม่เห็นด้วยกี่โมง
ไม่ใช่มติของ
นะ เช่นเรื่องคาสิโนยังไม่ได้คุยในรายละเอียดว่าพรบจะเป็นยังไงนะครับ
ไม่ใช่ ภูมิใจไทยหนุน
ส่วนที่มีการมองว่าภูมิใจไทยเปิดหน้าสู้ชัดเจนกับพรรคเพื่อไทย
ชาติ ไม่เห็นมีเรื่องไหนเบรก
ในการเลือกตั้งท้องถิ่น คุณอนุทินก็บอกว่าก็เป็นเพราะมีการเลือกตั้งอบจพร้อมกันทั่วประเทศก็เลยมีการเร่งหาเสียงไม่ต่างอะไรกับการเลือกตั้งใหญ่
ไม่เห็นด้วยมีการกิน เรายังไม่ได้คุยกันเลยในรายละเอียด
กระทรวงมหาดไทยก็มีหน้าที่ทำให้การเลือกตั้งผ่านไปอย่างราบรื่น
ว่า พรบจะเป็นอย่างไร
ต่างคนต่างทำหน้าที่ให้ประชาชนไว้วางใจไม่ใช่เป็นการวัดพลังนะฮะ
จะเป็นอย่างไร ใครถือพรบอยู่แล้วจะ บริหารจัดการในเรื่องของของ
นี่นะฮะ มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่วันนี้นักข่าวเจอคุณอนุทินก็เลยต้องถาม
การ ดำเนิน
อืม
จากคำพูดของ
เอา
ทักษิณที่บอกว่าคุณอนุทินหล่อเร็วไปหน่อย เหมือนกับพูดเอาหล่อไปหน่อยอย่างนี้นะฮะ
เอ่อ ท่านผู้ชมฮะกรณีของการยิงสจโต้ง เสียชีวิตที่บ้านของโกธรหรือว่าคุณสุนทรวิลาวัลย์ท่านนายกอบจปราจีนบุรีนะครับวันนี้เอ่อเรื่องของการชันสูตรพลิกศพตามรายงานข่าวนะครับ บอกว่าสจโต้งถูกยิงเสียชีวิตนะครับในบ้านพักของคุณกนกวรรณ แล้วก็คุณสุนทรวิลาวัลย์ นายกอบจปราจีนบุรีนะครับผลการชันสูตรศพ พบกระสุนปืนมากกว่าสิบนัด ตามข่าวบอกว่ายี่สิบสองนัดนะยี่สิบสองนัดเจาะเข้าไปที่กะโหลกหน้าอก บริเวณร่างกายนะครับลักษณะถูกยิงระยะประชิดกระสุนปืนทำลายอวัยวะเป็นเหตุให้เสียชีวิต นะครับเป็นเหตุให้เสียชีวิต นับได้ตามรายงานข่าวคือยี่สิบสองนัด นะครับ ยี่สิบสองนัด แล้วก็ ตำรวจตั้งสองข้อหานะครับ ตั้งสองข้อหา ชายฉกรรจ์หกคนรวมคุณสุนทรวิลาวัลย์นะครับ ศพสจโต้งนอนตายอยู่ที่ชั้นหนึ่ง จุดที่ยิงเริ่มยิงจากชั้นสอง และตกลงมาฮะ ตกลงมากลิ้งตกลงมา จากการสอบปากคำวันนี้ตั้งข้อหาเจ็ดคนนี้รวมถึงนายสุนทรด้วยนะ สองข้อหาคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและวันนี้ได้นักข่าวได้สอบถามภรรยาของสจโต้งนะครับ ภรรยาของสจโต้งก็ คุณณภาพัฒน์ อัญชสานินะ ว่าที่ผู้สมัครนายกอบจปราจีนหรือว่าสจจอย ภรรยานะครับ
ครับ
เปิดใจถึงเรื่องนี้บอกว่าสจโต้งเนี่ย เดินทางไปที่บ้านพักของคุณสุนทรคนเดียวฮะ ก่อนหน้านี้ก็มีการวางแผนคุยกันเรื่องลงสมัครนายกอบจ นะตัวแกเองรักทางนี้เลยอยากให้เราลงนายกก่อนเพราะตอนนี้แกยังติดหลายอย่างที่ลงไม่ได้คือภรรยาเนี่ยสจจอยเนี่ยนะฮะจะลงสมัครนายกอบจนะ บอกว่าสจโต้งให้เมียลงก่อนนะครับจริงๆแล้วแกเป็นคนระวังตัวมากแต่แกคิดว่าที่ที่แกไปเนี่ยเหมือนบ้านพ่อนะเป็นความไว้เนื้อเชื่อใจก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้นะครับแล้วก็ เออไม่ได้เอาปืนไปไปคนเดียวไม่ได้เอาปืนไป จากนั้นบอกว่าที่มีเสียง อะไรขึ้นลำกล้องอะไรเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ปืนแกแน่
อืมอืม
นะครับ แล้วก็ถามสจจอยว่าจะเดินหน้าการเมืองหรือไม่ นะ ภรรยาของสจโต้งบอกว่าตอนนี้ต้องยุติก่อนขอปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนยังไม่อยากคิดอะไรนอกจากจัดงานศพแล้วก็กลัวเรื่องความปลอดภัยครับ นี่ท่านผู้ชมฮะ ก็ เขาก็จะนำตัว คุณสุนทรและก็ลูกน้องอีกหกคนไปฝากขังนะต่อไปนะครับ เนี่ยภรรยาฮะ
นี่สจโต้งเนี่ยคลิปที่เราเปิดเสียงให้ฟังเนี่ยนะครับ เอ่อก็เป็นการโต้เถียงกับโกธรหรือว่าคุณสุนทร
อืม
พอหลังจากนั้นโต้เถียงกันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันได้นะแล้วก็เดินกลับออกมาแล้วนะ
อืม
เดินกลับออกมาแล้วเสร็จแล้วก็ย้อนกลับเข้าไปใหม่อีกทีนึง
เออ
นะฮะตามข่าวบอกว่าไอตอนที่ย้อนกลับเข้าไปใหม่เนี่ยเหมือนกับจะ เอ่อไปส่งคุณสุนทรขึ้นห้องนอน
อืมอืม
แล้วพอส่งเสร็จเรียบร้อยคุณสุนทรเข้าห้องไปแล้วตัวเองกำลังจะกลับลงมาเนี่ยก็ถูกยิงถูกยิงชั้นสองนะแล้วก็ตกบันไดลงมาอยู่ที่ชั้นล่าง
เออ อืม
ยี่สิบกว่านัดอ่ะโอ้โห
ใช่ เอาละครับ